เป็นบรรยากาศหน้าบ้านเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นเนาะเพื่อน ควายตัว ควายได้ออกจากคอกแล้วตอนเย็นเนาะ ตอนกลางวันไม่ออกนะร้อนออกตอนเย็นเนาะเพื่อนตอนนี้ห้าโมงแล้ว ยืนกินหญ้าอยู่ข้างทางตรงนี้เนาะ บรรยากาศบ้านนอกเพื่อนบ้านนอกก็มีบ้านสวยเหมือนกันเพื่อน ตรงนี้ก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์มาประมาณ ยี่สิบกิโลเมตรเพื่อน ถ้ามาจากตัวเมืองเนาะมาทางทิศเหนือเนาะขับรถมาทางทิศเหนือ มา ขับมาทางทิศเหนือถ้าขับรถมาเพื่อนมาทางทิศเหนือของจังหวัดสุรินทร์เนาะ ขับมาทางทิศเหนือของตัวจังหวัด มาประมาณยี่สิบกิโลก็จะถึงตรงนี้เนาะเป็นเขตของตำบลพิรามเพื่อน ควายเดินมาหาแล้วตอนนี้ โอ้ เป็นควายตัวเมียเพื่อนตัวอ้วนมากตัวสวยมากตัวนี้ ขนาด นอนกลิ้งกับขี้ตมนอนเพื่อนกลิ้งกับโคลนก็ยังสวยเหมือนเดิมควายตัวนี้อ้วนมาก อย่างเลอะอยู่นิดเดียวเนาะ โอ้สวยมากเพื่อนอ้วนมากเลย เดี๋ยวนี้ปล่อยเลยเพื่อนไม่ได้ผูกไม่ได้อะไรเนาะ เห็นไหมเพื่อนนี่ ปล่อยให้เดินกินเลยเพื่อน เดินกินหญ้าตอนเย็นเนาะ สวยมากเพื่อนอ้วนมากเลยตัวนี้ สองตัวเนาะ อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง กินข้างทางเลยเพื่อนตัวนี้จะไม่ค่อยมีควายเนาะ เขาก็เลยกินอิ่มเนาะหญ้าเยอะด้วย ปล่อยเลยไม่ต้องจูงไม่ต้องอะไรเพื่อนนี่ โอ้โห ไปไหนเร็วจังกินก่อน จะรีบกลับไปไหน ตรงนี้ก็เป็นนาข้าวนะเพื่อน อยู่ใกล้กับ นาข้าวพอดีเพื่อนตรงนี้ทุ่งนาเนาะ ติดติดกับหมู่บ้าน เมื่อคลิปก่อนก็รีวิวบ้านเจ้าของช่องไปแล้วตอนนี้ก็มารีวิวหน้าบ้าน รีวิวทุ่งนาเนาะ ตรงนี้ ใกล้ๆบ้านเหมือนกันเพื่อนลง ออกมาก็ถึงทุ่งนาแล้วตอนนี้ตรงนี้ บรรยากาศตอนเย็นๆนะเพื่อน ถ่ายมาจากฝั่งนี้อาจจะมืดนิดนึงเนาะ ตรงนี้ก็ห้าโมงกว่าๆแล้วเพื่อน ควายก็ยังไม่เข้าคอกเนาะเพิ่งออกมาได้หนึ่งชั่วโมงเนาะ ออกกลางวันออกมาไม่ได้ อากาศร้อนมากเลยวันนี้ออกมาไม่ได้ต้องออกตอนเย็น ปล่อยมาสองตัวเนาะวันนี้ มาหลายตัวดูไม่อยู่เนาะควาย เพราะว่าไม่ได้ผูกเชือกนะเพื่อนปล่อยให้เขาเดินกินเลยตรงนี้ นี่เป็นวิวบ้านนอกของเราเพื่อน ตามชนบทบ้านนอกห่างจากห่างไกลจากตัวเมืองนั่นเพื่อน พิกัดก็ตำบลพิรามเพื่อน อำเภอเมืองสุรินทร์เนาะแต่ห่างจากตัวเมืองนิดนึงเนาะ ตอนนี้ควายก็ลงไปในทุ่งนาแล้วเพื่อน ตรงนั้น ลงจากถนนไปหาทุ่งนาแล้ว บรรยากาศตอนเย็นวุ่นวายนิดนึง ชาวบ้านหากับข้าวกับปลาหากินเนาะตรงนี้เป็นร้านค้าอยู่ข้างหน้า ร้านค้าเล็กๆเป็นร้านร้านโชห่วยเนาะเป็นบ้านนอกของเราเนาะมีแบบ นี้เนาะเพื่อนๆหาดูได้ยาก เย็นแล้วเมื่อไรจะให้เข้าคอกนี่ <laughs> ให้โอกาสคน ถ่ายคลิปนิดนึงบอก <laughs> ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าสั่นหรือเปล่าตอนนี้ <laughs> เกือบมืดแล้วตอนนี้จะมืดแล้ว ขอเวลาอีกนิดนึงเนาะจะมืดแล้วตอนนี้ สั่นหรือเปล่าเนาะเดินเร็วนิดนึงเนาะ มืดแล้วสลัวสลัวแล้วภาพนั้นเพื่อนตอนนี้ ตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้วตอนนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจคนบ้านนอกเพื่อนเพื่อน จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ บรรยากาศตอนเย็นแถวบ้านนอกเราเนาะเพื่อน พิกัดก็ จังหวัดสุรินทร์เนาะเพื่อน ตำบลพิรามเนาะ จะมีเสียงเข้ามาเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านหมู่บ้านเพื่อน นอนแล้วนอนเกลือกขี้ตมแล้วควาย
เกี่ยวไว้นี่ถูกแล้วข้าว ขายก่อนเลยได้สามบาท ข้าวเจียว งานเดียวตรงนั้น ปีนี้กินของคนอื่นเลย คิวแรกปีนี้ได้คิวแรก
ไอ้ข้าวข้าวข้าวเปล่าด้วยใช่ไหม ที่ไหน แล้ว ยัง
เร็ว